จนแจ๊กๆมันยิ่งกว่าจนติดดินจนหาไม้อะไรกินไม่ต้องทวินถึงความมั่งคั่งเกิดมาชาตินี้มีเพียงความจนที่จีรังจนมาแต่ปางหลังวันนี้ก็ยังคงยากจน แต่จนยังไงมีลมหายใจก็ต้องสู้ไม่เกิดมาจนก็ไม่รู้ถึงความอดสู้ของผู้ทุกทนช่องทางไม่มีโอกาสไม่ดีเหมือนบางคนแต่ทุกชีวิตก็ดิ้นรนเพื่อหนีความจนด้วยกันทั้งเพ จนแจ๊กๆไม่ได้หลอกแลกจนจริงๆไม่เหลืออะไรสักสิ่งในชีวิตจริงนั้นไม่ได้เท มันเคว้งมันคว้างแทบสิ้นหวังโซซัดโซเซวันนี้คนจนโดนเทอยู่กลางทะเลแห่งความยากจน แต่จนยังไงมีลมหายใจก็ต้องสู้ไม่เกิดมาจนก็ไม่รู้ถึงความอดสู้ของผู้ทุกทนช่องทางไม่มีโอกาสไม่ดีเหมือนบางคนแต่ทุกชีวิตก็ดิ้นรนเพื่อหนีความจนด้วยกันทั้งเพ จนแจ็ค